The signature one นะคะ Perfect.
ชารินฟาร์ม นะข้างในก็จะมี ตัวไก่กุ๊กกุ๊กอยู่ข้างใน
อ่ะซอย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 
นี่มาแล้ว
ทุกตัวชื่อลูซี่หมดเลย
ดูเขานอนดิ
อื้อหือ โอ้ยไข่ค่ะ
ลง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  จะลงแล้ว
วันนี้นะคะ จะมาดูดวงคนเกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ ในเดือนหน้านะคะ ว่าคนแต่ละวันนะคะ ในเดือนหน้าจะเป็นยังไงนะคะ